อ้าวเพลย์ สิโพสทำไมถึงร้องเพลงแบบกาก สวัสดีครับอยู่กับผม TonKhaW นะครับ อยู่กับ รายการนี้ก็ไม่เรียกเป็นรายการนี้ไหม รายการหรือชื่อรถถังดี ไม่รู้เหมือนกันเรียกเป็นรายการแล้วกัน อยู่กับรายการรถถังงงง ผิดเช่นเคยไม่อันนี้รายการแรกที่สร้างมา คิดได้ เดี๋ยวรถถังงงๆมา รถถังงงๆนี่จะเป็นการเล่นรถถังคันไหนก็เล่นนะครับ แต่รถถังมีน้อยมาก พี่โล่งนี่โล่งมาก โล่งโจ๊กโล่งแบบหัวโล้นเลย มีอยู่ประมาณ ไม่ถึง10 คัน ขายทิ้งหมด ไม่ค่อยคันไหนไม่ค่อยจำเป็นก็ขาย คันไหนก็จำเป็นนิดนึงก็ขาย เหลือแต่คันที่จำเป็นเช่นชิวๆมาเล่นไว้ เอาไว้สำหรับเล่น เห็นมัน tier เก็บพวกเหลือแต่ tier เก็บพวก tier 5ไว้ เล่น tier 4นี่เหลืออยู่2 คัน ไอ้ tier 2เหลืออยู่1 คันนะ tier 2เล่นพวกมาได้ ไม่ได้ ถังนี้ยิงแรงมากนะแต่ยิงเชอร์ชิลอาจจะไม่เข้าไม่ค่อยเข้า ผมแบบไม่ ผมทำคลิปผิดหนึ่งคือคลิปไอ้ VK คาดต้อง4 กิโลแต่แพ้นี่แหละติดที่แพ้เลือดเหลือน้อย อาจจะเน็ตแหลกนิดนึงนะไม่รู้เพราะอะไรนะ เน็ตแหลกนิดนึง อาจจะได้ยินเสียงน้องผมด้วย ก็ ไม่ต้องไปสนใจน้องผมนะน้องผมมัน ไม่ค่อยมีสุภาพมาก ก็ผม วันนี้เพื่อนไม่ได้เล่น War Thunder เลยมาเล่นใน World of Tanks ดีกว่าปั่นรถถังรอ เมื่อวันอาทิตย์ค่อยกลับมาเล่นอีกครั้ง วันอาทิตย์ก็จะกลับมาเล่นไปบ้านยายมา ไม่รู้ว่าจะมีเน็ตไหมหรือจะเล่น World of Tanks บิดรอแล้วกันเผื่อมีเน็ตจะได้เล่น World of Tanks <laughs> รถถัง World of Tanks บิดไม่ต้องพูดเลย tier 1 tier 2 tier 3ประมาณนั้น เพราะว่าเพิ่งเล่น ไม่ค่อยได้มีเวลาไปปั่นมันเล่นปั่นแต่คันนี้ปั่นแต่ พวกคอมไอ้พวกคลิปโอ้โห จะได้ นั่นไง โอ้โหปืนแรงมากอยากได้ปืนมันอยากรู้ ยิงผมเข้านี่เข้า อยากกรีด น้องกรีดทำไม โอเคครับกลับมาแล้ว เมื่อกี้นี้ ไปหาของ นี่ไงโอ้แล้วเครื่องซ่อม โอ้โหจะโดนซ่อมไปขนาดไหนมันยิงโซ่ขยันยิงโซ่จริง โอ้โหหัวร้อนหัวร้อนกับเกมนี้มาก ตายแบบเกือบทุกทีถ้าไม่มีพี่มาแบกนี่ก็คือไม่ชนะ ปวดหัวตาย หัวร้อนมาก เกมนี้ โอ้ย หัวร้อนมากดูเพื่อนสิไม่ขยับเลยแทงนะ นายเป็นแทงนายไม่ไปเหรอแทงเลือดห้านายทำ ข้านายเล่นโซเวียตด้วยนี่นายนี่โล่แข็งแน่แข็งแน่นอนอะ แต่เสียดายไม่ได้เล่นโซเวียตเล่นอยู่นะแต่ทีห้า เดี๋ยวค่อยปั้นทีหลัง จะเล่นเดี๋ยวจบเกมนี้ไปเล่น War Thunder ละ เหนื่อยมากเหนื่อยใจกับเกมนี้ อย่างน้อย War Thunder ก็คล้ายๆรถถังแต่ความสมจริงสูงกว่า ยิงรถถังเชื่อชิวคันเดียวบางคัน ใช้รถถังอันนี้นี่ยิงใส่เชื่อชิวเนี่ยโหน็อกเลย ค่ายิงแบบตรงๆนะมันจะแต่ค่ายิงตรงลูกกระสุนนี่ตามนอนระเบิดเลย เกมนั้นสมจริงมาก ผมพยายามเน้นในพวกรถถังเกาะนี่พยายามหาจุดอ่อน ไปหาในมันจะมีโหมดหนึ่งซึ่ง ผมบอกไม่ถูกผมไม่ค่อยกินภาษาอังกฤษแต่ นั่นแหละมันจะให้เราไปซ้อมยิงรถถังจะมีรถถังเริ่มต้นรถถังกาก รถถังเริ่มต้น รถถังเริ่มโหดแต่รถถังเริ่มโหดผมได้ถึงประมาณนี้ส่วนรถถังโหดโหดผมจัดการไม่ถึง มันต้องถ้ารถถังโหดผมจะต้อง เล็งที่ปืน ไอ้ลูกกระสุนมันปั้ง ให้ระเบิด โอ้ แล้วคันนี้คันไหนอ๋อ มีสองคันเหรอ อ้าวแต่ชื่อคนละชื่อ นั่นเป็น T6 E 4อันนี้เป็น T 2 เออ ดู โอ้ มาผมมาสู้กับ FD มา คนอยากตาย เอือโอ้โหนัดเดียวจอด นัดเดียวจอดเลย เหมือนตึ๊บ นัดเดียวนี่ผมจอดเลย อะไรเนี่ยอ๋อมีภาพหลุดลูกกระสุนให้ด้วยโอ้โหดีจังเลย โอ้โห ปืนสองนัดเลย เริ่มทำดีขึ้นแต่รถถังคันนี้รู้สึกจะเป็น สายเติม I love you so ตอนนี้ขอดู TikTok แล้วละกัน ไม่มีอะไรครับ เออ
ตอนนี้เราก็จะมาโลกแท็กนะฮะ
โอเคดูไหนดีนอนี่ไง นี่ก็ได้นะ
เอ้ย ตัวเพื่อนขับหน้าเลยเพื่อนขับหน้าเลยเอาขับหน้าเลย กูขี่หน้า มาดิมาดิ ไปดิ ไม่ใช่นะจ๊ะ
เอ็นมัสกเดโฟนกาทเว โอซูรโฟทาโบตบาตาเว
เพื่อน นะ
อานัมปัสเซติโซโปโปริดิกา
โวแม่
ทิสิโป เอสกามาโทริโฟรุยามเป เอสระกามาปะตมิ
อย่า
โอ้โหรู้แล้วว่าใครมา
การเกมนี้ แบบไอ้วอลแบบไม่จะจับ
โอ้โห เนี่ย ใช่ไหม
ได้
เปลี่ยนใหม่แล้วซีซั่นใหม่
รอทางนี้ อยากสบายไปเลยหมดแล้วไอ้เพื่อนเราคิดแบบสบาย
ซีซั่นใหม่แล้ว
จะรอ ขอให้ดู
เมื่อเอิญก็ไม่สามารถเล่นได้แล้วต้องไปบ้านใหญ่ กว่าจะกลับมาก็2 วัน 1 คืนนี่เปลี่ยนใหม่หมด โอ้ดีใจมากกว่าจะได้เห็นหน้าคน ขับ สองวัน อาจจะได้ยินเสียงผมนะ <laughs> อาจจะได้ยินเสียงจากคลิป
เอ้าล่วงขี่เหรอ
รถถังลูกหลักคันนี้แหละโปรดผมเลยของโปรด แต่ปืนไม่ค่อยชอบนะ อัปเกรดได้ไหมเนี่ยเสียตังค์เหรอ่
แม
โอ้โหบวกมา 12
นั่งกับระเบิดตอไม้บอก
ได้เลยเออเหอะ
เอ้า ตางงเหรอ
อาดิยัมเปเซติเตเปเต บิซิโป อาดินาปะกันติโซริกาทาว
โคตรตึงอะนะไอ้น้ำโคตรตึงเลย
คันนี้เลยคนนี้เลย
ไม่วอเยอะจัง
อาตมิตปัสสานิยาปะเป อาดิยา